อ่า มื้อนี้มาครับ <coughs> สิพามาเบิ่งมีด มีดจากเหล็กตะไบครับ มีดจากเหล็กตะไบแล้วก็เหล็ก เหล็กผานรถไถครับ ตัวนี้ ขึ้นรูป ขึ้นรูปเย็นนะครับ คือตัดเจียเลย ตัดเจียแล้วก็ชุบเลยครับ ขึ้นไฟแล้วก็ชุบเลย บ่ได้ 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 บ่ได้ตีนะครับ ตัวนี้ตี ตัวนี้ตะไบครับ ตีอยู่ ตีได้คมนะครับ อบขึ้นไฟอย่างเรียบร้อยครับ ชุบแข็ง เราสิมาลองกันครับว่า มันเป็นจั่งใดครับ การเข้าก็ขี้ทั่งบ้านเรานี่ครับ ปอกเหล็ก <coughs> ขี้ทั่งบ้านเราปอกเหล็กนะครับ นี่ก็คือกันครับ นี่ขี้ทั่งคือกัน ปอกเหล็ก ด้ามนี่น่าจะเป็นด้ามไม้แดงนะครับ ด้ามนี่น่าจะเป็นด้ามไม้แดง ได้มาแต่นำไร่นำสวนครับ นี่ไม้น่าจะเป็นไม้ยูง ไม้เก่า ต้นเสาต้นหยังก็ว่าไป ที่เขาถิ้มนะครับ เดี๋ยวสิมาลองฟันเบิ่งว่าความรู้สึกมันเป็นจั่งใด อันนี้เฮ็ดไว้แล้วก็บ่ได้เบิ่งหลาย หลายโดนแล้วนะครับ นี่ลองเบิ่ง <coughs> ไกลหลายครับ เดี๋ยวลอง เอ่อ เครื่องไม้อะไร ผานไถก่อนนะครับ ผานไถ เบิ่งไม้ ไม้ เข้าดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ยามไว้ขายหยังก็โอเคอยู่ อ่า โอเคครับ ตัดดี อืม บ่ขาดครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ แต่ว่าอันนี้อยากบางจักหน่อยน้ำหนักบ่มีนะครับ แต่ก็สิฟันเบิ่งว่ามันเข้าอีหลีบ่เหล็กตะไบ ก็ได้ใช้ได้กันนะครับอันนี้ก็